Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถ
สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถนะครับวันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 31 นะครับเช่นเดิมเราคุยกันเรื่องของยานยนต์นะครับแต่วันนี้พิเศษหน่อยนะครับผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกนะครับถึงหลังบ้านของกระบวนการการทำสีรถยนต์นะครับของแบรนด์ Mercedes-Benz นะครับซึ่งวันนี้ ผมได้เชิญผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งนะครับมาเล่าแล้วก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับงานทำสีหลายท่านน่าจะเคยมีประสบการณ์นะครับในการเอารถเข้าไปทำสีตามอู่ก็ตามตามศูนย์บริการก็ตามนะครับซึ่งในใจท่านก็คงจะสงสัยไม่น้อยแหละว่าทำออกมาคำถามแรกเลยล่ะที่ต้องก้องอยู่ในหัวนะครับก็คือสีมันจะเหมือนเดิมไหมทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับคำถามเหล่านี้ผมว่า น่าจะ เป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราสามารถเข้าไปที่หลังบ้านในกระบวนการทำสีได้เนี่ยนะครับเขาจะมีขั้นตอนในการทำงานยังไงบ้างเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ไปเยือนที่ Primus Autohaus นะครับที่เขาอยู่ตรงเลียบอยู่ตรงเส้นเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับซึ่งที่นี่นะครับเขามีศูนย์ Body and Paint นะก็คือศูนย์บริการที่ซ่อมพวกสีซ่อมพวกตัวถังที่ได้รับมาตรฐานสูงนะครับผมก็เลยพาไปดูหลังบ้านว่าหลังบ้านที่เขาบอกมาตรฐานสูงอ่ะมันคืออะไรนะก็พยายามเก็บข้อมูลเหล่านี้มาฝากกันแต่ว่าผมว่าคนที่จะเล่าได้ดีที่สุดนะครับต้องเป็นผู้จัดการศูนย์ละนะครับก็เดี๋ยวเราคุยพร้อมกันนะครับช่วงนี้ผมมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับก็คือคุณชัยวุฒิจิตกูลนะครับเป็นผู้จัดการศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถังของ Primus Autohaus คุณต้อมชัยวุฒิอยู่ในสายกับผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวรพิสุขครับ
ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ
ชัดเจนครับผม
ก่อนอื่นขอบคุณมากเลยที่สละเวลาส่งมอบรถแล้วก็มา on air กับผมนะฮะ
อ๋อด้วยความยินดีครับ
ครับอ่ะเอาอย่างนี้ขออนุญาตเรียกคุณต้อมแล้วกันนะฮะ วันนั้นเราเจอกันแล้วก็มีหลายๆบทสนทนาที่ผมว่าเอ๊ะอยากจะให้คุณต้อมมาเล่าออกอากาศให้ฟังดีกว่าคุณต้อมแนะนำตัวก่อนสักเล็กน้อยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ได้เลยครับ สวัสดีครับผมต้อมชัยวุฒิจิตกูลนะครับเป็นผู้จัดการศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถังนะครับของเบนซ์ไพมัสออโต้เฮาส์เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราครับ
ครับซึ่งวันนั้นผมเข้าไปแล้วก็ได้ brief ให้ฟังว่าที่นี่เป็นศูนย์ Body and Paint ที่ได้มาตรฐานถึงเลเวล 4 ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดของ Mercedes-Benz มันคืออะไรมาตรฐานนี้คืออะไรเลเวล1คืออะไร2 3 4คืออะไรครับ
อย่างนี้แล้วกันครับคุณบุญอูครับขออนุญาตอธิบายให้คุณอูและท่านผู้ฟังเข้าใจง่ายๆนะครับในส่วนของทาง
ครับ
Mercedes-Benz Global เนี่ยหรือว่าทาง Mercedes-Benz เยอรมันเนี่ยเขาได้กำหนดในส่วนของระดับเลเวลนะครับในส่วนของศูนย์บริการที่สามารถซ่อมตัวถังและสีเนี่ยไว้ สำหรับ4ระดับนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเลเวล3สามารถทำการจัดซ่อมในส่วนของโครงสร้างรถนะครับที่เป็น structure นะครับที่เป็นเหล็กนะครับเท่านั้นเนี่ยก็เช่นการตัดดัดดึง
ครับ
welding นะครับตัวถังต่างๆก็จะอยู่ใน
ครับ
rank ที่สามารถทำการจัดซ่อมเฉพาะตัวที่เป็น structure เหล็กได้นะครับ
อื ม
ส่วนเลเวล4ที่เป็นเลเวลสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับในส่วนของงานซ่อมเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะสามารถอนุมัติให้มีการตัดดัดดึงหรือ
ครับ ครับ
welding นะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างที่เป็นอลูมิเนียมได้ครับผม
นั่นหมายความว่าตัวช่างก็ต้องพร้อมแล้วก็อุปกรณ์ก็ต้องพร้อมถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นปูพื้นมาขนาดนี้เดี๋ยวไขข้อข้องใจกันหน่อยเนื่องจากผมเนี่ยสนใจในรถ EV รถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งวันนั้นก็ถามคุณต้อมแล้วแหละว่าเอ๊ะขอคำถามนี้ก่อนเลยว่าแล้วรถพวกตัวถังรถไฟฟ้าโดยเฉพาะรถไฟฟ้าของ Mercedes-Benz เนี่ย มันซ่อมยากง่ายต่างกันยังไงเพราะว่าที่นี่บอกว่าซ่อมที่นี่ก็ มีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เฉพาะทางเหมือนกันให้คุณต้อมเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผมก็ จริงๆแล้วนะครับในส่วนของตัว รถที่เป็นรถ segment รุ่นใหม่ๆครับรวมถึงรถ
ครับ
EV เนี่ยในค่ายยุโรปอะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการนำตัวอลูมิเนียมเข้ามาใช้กับตัวโครงสร้างรถยนต์มากขึ้นนะครับถ้าเป็นในกลุ่มของทางรถเบนซ์เองเนี่ยครับเกือบจะทุก
ฮะ
segment เลยที่เป็น EV นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงความแตกต่างในเรื่องของการซ่อมเนี่ยครับมีแน่นอนครับในเรื่องของ process ที่แตกต่างกันเพราะว่างานอลูมิเนียมครับ ในตัวที่เป็น ของเขาเองเนี่ยก็จะมีความหลากหลายของตัว material อยู่นะครับเช่นอลูมิเนียมฉีดขึ้นรูปอลูมิเนียมกล่องนะครับ
ครับ
อลูมิเนียมหล่อต่างๆนะครับ ก็จะมีความหลากหลายในตัว
อืม
body นะครับของรถแต่ละรุ่นเพราะฉะนั้นช่างที่ทำการจัดซ่อมเนี่ยต้องมีทักษะสูง
อืม ครับ
นะครับต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยที่เรียกว่า สามารถ advance เลยในการซ่อมตัวถังอลูมิเนียมได้ครับผม
ฮะ อ๋อคือของเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวถังเป็นโครงสร้างก็คือโครงสร้างเหล็กถูกไหมครับเป็นเหล็กหล่อขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับถ้าเป็นรถรุ่น
อ่า
เรียกว่ารุ่นเก่าๆนะครับก่อนหน้า
W123 เนี่ยแบบนานๆหน่อย
ใช่ ประมาณนั้นใช่ครับ
<laughs> ที่เขาบอกตัวถังเบนซ์แข็งๆอะนะใช่ไหมฮะ
จะเป็น ใช่
ครับ
ใช่ครับ
แต่พอรุ่นใหม่ๆที่โดยเฉพาะถ้าเป็นสาย EV เนี่ยเนื่องจากมันมีน้ำหนักแบตเตอรี่เข้ามา เขาก็เลย ลดน้ำหนักของตัวถังลงแต่ก็ยังคงความแข็งแรงก็เลยใช้คำว่าเป็นตัวถังเขาเรียกว่าอะไรนะอลูมิเนียมโมโนคอก
ใช่ครับเป็นอลูมิเนียม monocoque ซึ่งแต่ละจุดแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละโครงสร้างเนี่ยก็จะถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรของทางเยอรมันนะครับว่า
ฮะ ฮะ
ส่วนผสมของอลูมิเนียมแต่ละจุดเนี่ยต้องผสมมีความแข็งแรงที่รองรับแรงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็
ฮะ
อยู่ในจุดไหนในการรับแรงครับก็จะมีในเรื่องของตัวอุปกรณ์มีเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องในการใช้ จัดซ่อมนะครับรวมถึงตัว rivet ต่างๆนะครับที่ทำการจัดซ่อมในงาน
ครับ
repair นะครับ
อืม
ของตัวโครงสร้างที่เป็นอลูมิเนียมครับผม
ครับเมื่อกี้เห็นตัว rivet ต่างๆที่มันเป็นแบบ เป็นเหมือนเป็นหมุดใช่ไหมฮะแล้วมีอุปช่างต้องถอดอันนี้คืออะไรเข้าไว้ประกอบอะไรฮะ
ใช่ ก็ถ้าในวงการเบนซ์ก็จะเรียกกันว่า flow form rivet นะครับ
ฮะ
ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับทำการ repair โครงสร้างที่กรณีที่ทำการตัดเปลี่ยนนะครับบางจุดที่ถูกกำหนดไว้ในตัวคู่มืองานซ่อมของทาง Mercedes-Benz ก็จะต้องใช้ตัว
ฮะ อืม
rivet ตัวนี้ครับทำการกดย้ำนะครับตามค่าแรงที่ทาง Mercedes-Benz กำหนดไว้ครับผม
โอ้มันมีค่ากำหนดเลยเหรอฮะว่ากดแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหรอฮะละเอียดขนาดนั้นเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามีผลต่อในเรื่องของการ ความปลอดภัยนะครับตัวโครงสร้างครับ
อืม เพราะมันคือโครงสร้างเหรอ
ถูกต้องครับมันคือ
อืม
structure ของตัวโครงสร้างรถ
ครับเขาบอกแค่น้ำยากาวนี่ก็เท่าไหร่เขาเรียก20,000แล้วเหรอฮะน้ำยากาว
ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับ
โอ้โห
20,000 กว่าบาท
ขวดนั้นนะที่หยิบให้ผมดูนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
20,000กว่าบาทนี่มันเป็นยังไงประสิทธิภาพมันดียังไงฮะ
คุณสมบัติเขานะครับเวลาเขาเซตตัวเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับการแห้งตัวเขาจะเหมือน
อ่าฮะ
เป็นโลหะตัวหนึ่งเลยที่ไว้สำหรับประสานตัวชิ้นส่วนสองชิ้นนะครับให้เข้า
ฮะ
อยู่ด้วยกันยึดติดกัน
อืม
ครับผม
ก็คือพอมันจริงๆมันมาเป็น มันใส่อุปกรณ์พวกมันจะเป็นของเหลวก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะมีตัวส่วนผสมที่เป็นกาวสองชนิดทำปฏิกิริยากันครับผม
อ๋อพอแห้งปุ๊บกลายเป็นอลูมิเนียมเป็นแข็งเลย
แข็งเลยคุณสมบัติเทียบเท่ากับตัวโลหะเลยครับ
ใช้คำว่าเทียบเท่าเลยเหรอฮะแข็งเลย
เทียบเท่าเลยครับเทียบเท่าเลยครับผม
อ๋อ มันแพงตรงเนี้ยนะฮะ
แพง เทคโนโลยีครับ เทคโนโลยี
เออแล้วไอ้ตรงรอยเชื่อมเนี่ยที่มันที่ในภาพมันจะเป็นตัว ตัวอะไรนะซุ้มโช้คเบ้าโช้คใช่ไหมเบ้าโช้คสีเขียวๆอันเนี้ยมันเป็นตัว เป็นตัวงานเวิร์กช็อปที่ให้ช่างลองทำดูไอ้ตรงรอยเชื่อมอะฮะตรงนั้นเห็นบอกว่ามันต้องใช้ความละเอียดยังไงในการเชื่อมฮะ
ก็คือในเรื่องของ ของทางมาตรฐานของทาง Mercedes-Benz นะครับถ้า
ฮะ
กรณีที่เป็นเลเวลสูงสุดหรือว่าเลเวล4เนี่ยกำหนดไว้ว่าช่างที่เป็นช่าง welding อลูมิเนียมครับ
ฮะ
ต้องมีการอบรมนะครับและผ่าน certify ของทาง
ฮะ
Mercedes-Benz จากสถาบันที่ทาง Mercedes-Benz กำหนดนะครับ
ฮะ
ก็ทำการ recert ทุกๆ6เดือน6 เดือนนะครับรวมถึงต้องมีเจ้าหน้าที่ที่เป็น
ฮะ
welding inspector ครับ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ใช้สำหรับตรวจสอบช่างเชื่อมอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับก็ต้องผ่านการอบรมตรวจ
ก็คือคุณต้อมนั่นแหละ
ครับ
<laughs> ฮะอ๋อ
ครับผม
ฮะก็คือช่างทำแล้วก็คุณต้อมก็เป็นจะเป็นคนตรวจงานอีกทีหนึ่ง
เพราะว่า ใช่ครับแต่เลเวลที่เป็นเลเวล4ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางในการตรวจสอบก็จะมีมาตรฐาน ISO เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืมครับครับซึ่งไอ้ตรงรอยเชื่อมนี่ก็ต้องเหมือนก็จะมีมาตรฐานอยู่ว่าต้องเชื่อมมีความหนาไหมหนายังไงอะไรยังไง
มีครับมีค่ากำหนดไว้นะครับถ้าก็ขึ้นอยู่กับการแปรผันก็ขึ้นอยู่กับความหนาของตัวอลูมิเนียมนะครับประเภทของชิ้นส่วนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ
ฮะ ฮะ
ตัวช่างเองช่าง body technician หรือว่าทาง welding inspector เองเนี่ยต้องมีความรู้ในเรื่องของวัสดุนะครับอุปกรณ์ก็ต้องผ่านการอบรมอย่างเข้มงวดเลยของทาง Mercedes-Benz เราคุณถึงจะสามารถทำการจัดซ่อมในเรื่องของตัวอุปกรณ์นั้นๆได้ครับผม
ฮะ อืม อืมอย่างคำว่าอลูมิเนียมก็มีหลายหลายระดับหลายเกรดอีก
โหหลายหลายเกรดมากเลยครับหลายเกรดหลายชนิดมากเลย
อ๋อฮะฮะอันนี้ยังอยู่แค่ตัวถังอยู่เลยนะดูแบบยัง <laughs> โอ้โห
ครับผม ครับ
เออนี่อันนี้คืองานยากเลยใช่ไหมที่มาเล่าให้ฟังนี่ยังพวกงานอย่างแบบบุบ อะไรลักยิ้มอะไรพวกนี้คือง่ายไปเลยเหรอฮะ
ถ้าเทียบประเภทงานนะครับก็ถือว่าพวกรอยงานขีดข่วนงานบุกลักยิ้มเนี่ยก็เป็นงานปกติ
ฮะ อื
ทั่วไปนะครับที่คุณลูกค้าเข้ามารับบริการ
ม ครับครับแต่ว่าที่นี่รับได้ถึงงานใหญ่ขนาดถึงตัว
advance เลย
advance เลย อ่าอ่ะทีนี้ถัดจากเรื่องของตัวถังเนี่ยเราได้เห็นความต่างแล้วว่าเออถ้าเป็น
ใช่ครับ
EV ที่เป็นตัวถังอลูมิเนียมมันก็แบบหนึ่งหรือว่าตัวถังเหล็กก็แบบหนึ่งทีนี้งานสีล่ะ
ครับผม
งานสีนี่มันยากยากง่ายยังไงผมว่าอย่างแรกเลยแหละที่ลูกค้า หรือใครก็ตามที่จะทำสีรถใหม่เนี่ยคำถามก็คือสีจะเหมือนเดิมไหมพี่สีจะเหมือนเดิมไหมช่าง
ครับ
<laughs> ตอบไงดีฮะยากไหมงานทำสีให้เหมือนเดิม
โอเค ครับอย่างนี้ครับคุณดูครับถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายในงานสีเนี่ยถ้าเป็นเปรียบเทียบรถ EV กับรถที่เป็นรถ segment ปกติทั่วไปนะครับความแตกต่างเนี่ยก็พูดถึงคือแทบจะไม่ค่อยมีความแตกต่างนะครับ
ครับ อืม
แต่จะแตกต่างกันในเรื่องของตัวที่เป็น process ของแบรนด์นั้นๆนะครับอย่างเช่นของ
ฮะ
Mercedes-Benz เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวสี matte ก็คือสีด้านนะครับ
ฮะ
เข้ามาแล้วก็จะมีสี two-tone ที่อยู่ในบางกลุ่ม segment ที่เป็น Luxury Car เพราะนั้นก็ต้องอาศัยความชำนาญนะครับแล้วก็ต้องอาศัยประสบการณ์ของตัวช่างเองที่จะต้องมีประสบการณ์ในการ
อืม
พ่นสีแต่ละประเภทครับผม
อืม เวลาผมไปซื้อสีมุกเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องเพิ่มอีก50,000เพิ่มอีก100,000 <chuckles> เวลาทำนี่มันยากแบบนั้นเลยล่ะ
ครับ
<chuckles>
ใช่ครับตัวสีมุกหรือตัวสีที่เป็นสี matte เนี่ยมันจะมี
ฮะ
process ที่เพิ่มมากขึ้นมาก็เรียกว่าเป็นขั้นตอนที่เพิ่มมากขึ้นมาละกันครับ
อืมครับครับ
แต่ส่วนของทาง Mercedes-Benz เนี่ยเราก็จะมีเพื่อความมั่นใจนะครับ
ฮะ
จะมีในเรื่องของตัว วัดเฉดสีหรือเรียกว่าตัวสเปกโทรมิเตอร์ทำการวัดค่าเฉด
อ่าบอกตัวนี้แพงมาก
แข็งมากครับแข็งมาก
หลักแสน
หลักแสนครับ
เออตอนแรกเห็นนึกว่าเครื่องวัดความดันไม่ใช่นะ
ครับผม ไม่ใช่ครับ
<chuckles> เออมันทำงานยังไงตัวนี้ฮะ
หลักการคร่าวๆนะครับก็ รถคุณลูกค้าที่เข้ามารับบริการเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ครับตัวสเปกโทรมิเตอร์เนี่ยทำการวัดค่าเฉดสีของรถลูกค้าแต่ละท่านเลย
ฮะ ฮะ
เพื่อเก็บเป็น database ครับเป็นข้อมูลของตัวสูตรสีของคันนั้นๆเลย
อืม
แล้วช่างผสมก็จะทำการผสมขึ้นสีตามสูตรนะครับแล้วก็ทำการเทียบสีแล้วก็ทำการส่งมอบให้กับทางช่างพ่นสีจริงในลำดับต่อไปครับผม
ฮะ ก็คือเอาไอ้อุปกรณ์ตัวเนี้ยไปเหมือนไปจุ๊บตรงรถอะเอาไปแปะ ทาบไว้
ใช่ครับใช่ครับคุณดูครับ
อ่าแล้วตัวอุปกรณ์มันก็จะอ่านมาเลยว่าสีแบบเนี้ยมันจะต้องใช้ส่วนผสมอะไรเท่าไหร่บ้างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้นครับแต่
อ๋อ แล้วก็ส่งไปเลยคำนวณให้เสร็จสรรพว่าอะไรกี่กรัมเท่าไหร่กี่กรัมส่วนมากผสมทีนึงนี่มันประกอบไปด้วยอะไรในโหลขวดสีอย่างเงี้ยฮะ
ก็จะเป็นถ้าเป็นตัวสีเนี่ยก็จะแยก consumption เป็นตัวสีนะครับ
ฮะ
เป็นตัว มุกเป็นตัว metallic นะครับแล้วก็เป็นตัวกาวเป็น
ฮะ
อุปกรณ์อื่นๆที่เป็นเกี่ยวข้องกับการผสมนะครับประมาณ 3-4 ตัวครับผม
อืม อืมซึ่งช่างสีเนี่ยอย่าง ช่างสีคนนี้เหมือนนักเคมีเลยนะเขาก็นั่งแบบผสม <chuckles> เออ
ใช่ใช่ครับแต่คนนี้อบรมหลายหลักสูตรมากครับ
ฮะ ละฮะ
ต้องใช้ทักษะในเรื่องของการมองสีด้วยต้องใช้ทักษะในเรื่องการผสมตัวเคมีด้วยครับ
อืมกว่าจะได้สีที่ออกมาแล้วก็เหมือนหรือใกล้เคียงของเดิมมากที่สุด
ใช่ครับแทบจะ
อืม
พูดได้ถึงว่าเกือบ 100% เลยครับเพราะเรามีอุปกรณ์มีเทคโนโลยีมีช่างที่ชำนาญงานในด้านเนี้ยครับ
เกือบ100% เลย ฮะ
คอยดูแลอยู่ครับผม
อ๋ออ่ะก็มาผสมสีตัวนี้แล้วก็มีขั้นตอนเห็นว่ามันมีต้องลองพ่นออกมาก่อนด้วยเหรอว่ามันเหมือนไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยพ่นออกมาเหมือนไม่เหมือนก็ต้องใช้ตัวสายตาของเราเนี่ยในการวัดค่าด้วยกับ
ฮะ
ตัวเช็คสีครับผม
อืมเดี๋ยวตอนท้ายผมจะไปพูดถึงอู่นอกบ้างนะแต่ว่าพอเห็นภาพเนี้ยไอ้ตรงขั้นตอนของการพ่นสีเพื่อลองเนี่ยนะผมนึกถึงอะไรรู้ไหมคุณต้อม
ครับ
นึกถึงบางอู่สีเนี่ยเขาตัดไอ้เนี่ยผมโคตรโกรธอ่ะเวลาเราทำสีอะเขาจะตัดไอ้ที่ ปิดฝาอะไรนะ
ถังน้ำมัน
ปิดฝาถังน้ำมัน แบบถอดฝาน้ำมันแล้วถอดฝาถังน้ำมันอ่ะมันจะมีเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นเชือกใช่ไหมหรือว่าเป็นอะไรยึด
ใช่ครับ
เออมันผูกติดอยู่อ่ะแต่ถ้าเราเอารถทำสีที่เนี่ยเขาจะตัดไอ้ตรงนั้นเรา แล้วก็ถอดไปเทียบ
ครับผม
โกรธโกรธอ่ะคือรู้สึกเหมือน <laughs> รู้สึกเหมือนแบบกลายเป็นคนอื่นรู้หมดว่ารถเราไปทำสีมานะแต่อันนี้ก็จะใช้วิธี
ครับผม ก็เนี่ยครับเพื่อป้องกันด้วยเพื่อป้องกันในจุดนี้เราก็จะมีตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัวแผ่นเทียบด้วยครับผม
อ๋อครับก็คือฉีดพ่นเทียบเลยแล้วก็เอาไปเทียบกับตัวรถ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วช่างเขาก็จะเล็งด้วยสายตาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับก็ใช้สายตาในการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้คอมพิวเตอร์ออกมา แค่ไหนก็แล้วแต่
ฮะ
นะครับละเอียดแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องใช้ความรู้สึกของทางผู้เชี่ยวชาญด้วยส่วนหนึ่งครับผม
อืมอืมแล้วไอ้ห้องอินฟราเรดนั่นคืออะไรฮะ
ห้องอินฟราเรดเป็นในส่วนของตัวห้องอบสีครับ
ฮะ
นะครับก็ของเราเลือกใช้ระบบตัวอินฟราเรดนะครับอินฟราเรดนี่ก็จะ เรียกว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าระบบการทำงานที่เป็นพวก burner หรือว่าเป็นระบบ endothermic ตรงเนี้ย
เออเอ๊ะอินฟราเรดที่ผมรู้จักมันเป็นตู้ไม่ใช่เหรอที่เข็นเข็นน่ะ
เราก็ อ๋อเป็นตู้ใช่ไหมครับของเราดีไซน์ไว้ให้เป็นระบบแขนกลครับ
เออเป็นแบบเป็นรางเลื่อนไปเลย
อันนี้ทำงาน เป็นรางเลื่อนใช่ครับใช่ครับ
อืม
ข้อดีของเขาเนี่ยคือคุณสมบัติเขาคือเขาจะทำงานเป็น ลักษณะของ ตามสัดส่วนของตัวรถนะครับเราก็สามารถทำการตั้งค่าได้แล้วก็อุณหภูมิที่ใช้เนี่ยเขาก็จะ
ฮะ ฮะ
ให้เฉพาะความร้อนเฉพาะตัวชิ้นส่วนนะครับก็จะไม่ทำลายในเรื่องของตัวโครงสร้างหรือตัวอุปกรณ์ภายในรถของคุณลูกค้านะครับแล้วก็
อืม อืม
ประสิทธิภาพของตัวสีเนี่ยก็แห้งจากด้านในออกสู่ด้านนอกเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าตัวสีที่ผ่านการอบจากตัวอินฟราเรดเนี่ยครับ
ฮะ
ได้ประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพเนี่ยแทบจะ 100% เลยครับผม
อ่าแล้วเวลามันทำชิ้นเดียวคืออย่างนี้ที่ดูวันนั้นมันก็จะเป็นแบบรถทั้งคันไปจอดในห้องแล้วก็อินฟราเรดทำงานมีการสแกนแล้วก็ปล่อยแสงอินฟราเรดออกมาเฮ้ยถ้ามันเป็นชิ้นเดียวล่ะครับสมมุติเป็น
ครับผม ถ้าเป็นชิ้นเดียวสามารถตั้งระยะได้
เออ อ๋อฮะฮะ
ตั้งระยะการทำงานแต่ของเราสามารถดีไซน์ให้ออกแบบชิ้นเดียวหรือว่าชิ้นงานครอบคลุมทุกประเภทเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานรอบคันหรือว่างานชิ้นส่วนก็สามารถ
ฮะ
ตัวแขนกลตัวนี้สามารถทำงานภายใต้เงื่อนไขครอบคลุมก็คือชิ้นส่วนที่เราพ่นสีได้หมดเลยอบสีได้หมดครับ
อื มครับครับอุปกรณ์เยอะนะอย่างนี้ก็แทบเรียกว่าที่บอกว่าแทบจะไม่เพี้ยนเลยก็มีความเป็นไปได้สูง
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วการตรวจล่ะเห็นมีอุโมงค์แสงอันนั้นคือเป็นอะไรใช้ทำอะไรฮะ
อ๋อ ครับผมครับก็ตัวนั้นเป็นในส่วนของตัวงาน QC นะครับหรือ Quality Control นะครับของทางไพมัสเราเนี่ยเราเลือกใช้อุโมงค์ ไฟนะครับมาตรฐานเดียวกันกับโรงงานประกอบรถยนต์เลยนะครับก็จะมีค่าความสว่างอยู่ที่
ฮะ
1,500 ลักซ์ครับ
ครับ
ทำไมเราถึงต้องมีความสว่างขนาดนั้นนะครับคุณอูก็คือเพื่อไว้สำหรับตรวจสอบคุณภาพงานซ่อมครับหรือว่า
อ้อ ครับ ครับ
defect ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการพ่นสีเนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญที่เป็นเจ้าหน้าที่ QC เนี่ยเขาจะสามารถตรวจเช็คด้วยค่าแสงตัวนี้ครับด้วยความละเอียดเลยก็จะเจอข้อผิดพลาดแล้วก็สามารถทำการแก้ไขก่อนส่งมอบให้คุณลูกค้าได้ครับผมื
อ ม
ครับแล้วเราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของการวัดความหนาสี
ครับ
นะครับวัดค่าเฉดสี
ครับ
ของคุณลูกค้าให้ตรงตามกับสเปคของรถคันนั้นๆ
ความหนาสีนี่คืออะไรครับมันมีผลยังไงครับ
มีผลยังไงก็อาจจะส่งผลในเรื่องของถ้าเราพูดได้เข้าใจก็คือแตกร่อนพองครับในอนาคตอะไรแต่ของทางเบนซ์เนี่ยก็จะมีค่ากำหนดไว้นะครับมาตรฐานงานซ่อมก็จะถูกกำหนดไว้ว่าความหนาสีเนี่ยสีโป๊สีจริงห้ามเกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ อืม
ครับผม
ไอ้ที่อย่างสมมุติ แตกร่อนอะไรพวกเนี้ยครับคือมันบางไปเหรอหรือว่าไงครับหรือหนาไป
ตัวปัจจัยเป็นไปได้หลายกรณีนะครับ
ครับ
เป็นในเรื่องของการโป๊สีนะครับมีความชื้นในตัวสีโป๊หรือว่า
อื ม
ความเชี่ยวชาญในการใช้อุปกรณ์ของทางช่างนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
defect จากการอบสีที่ไม่ได้ระยะเวลาหรือว่าอุณหภูมิที่กำหนดก็มีปัจจัยในการส่งผลให้เกิด defect เหล่านี้ได้หมดเลยครับผมหรือว่า
อ๋อ
consumption ที่ใช้อย่างเงี้ยครับ
ครับที่แล้วเมื่อกี้รถเข้ามาในอุโมงค์แล้วก็ยังต้องใช้เป็นไฟเห็นมีทั้ง Warm White Daylight อันนี้คืออะไรครับ
เป็นการจำลองการเช็คสีครับถ้าปืน
ครับ
ตัวนี้ครับก็จะเอาไว้สำหรับการยิงแสงเช็คนะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีที่คุณลูกค้าทำสีกันชนหน้านะครับก็ทำการเช็คชิ้นส่วนกันชนหน้าเนี่ยกับชิ้นส่วนใกล้เคียง
ครับ ครับ
เพื่อเช็คความเหมือนของตัวสีนะครับ
ครับ
หลักการง่ายๆก็คือถ้าเหมือนเนี่ยเขาต้องเหมือนกันทุกเฉดสีเลย แต่ถ้าไม่เหมือนในเฉดใดเฉดหนึ่งก็ถือว่ามีความผิดเพี้ยนของตัวสีเกิดขึ้นครับ
อ๋อ ครับซึ่งเหมือนหรือไม่เหมือนนี่คือเป็นค่าที่เครื่องอ่านถูกไหมครับ
จากสายตาด้วยแล้วก็จากเครื่องด้วยครับผม
เหรอครับ อ๋อกำลังคิดว่าสมมุติตัวรถที่เป็นสีขาวเหมือนกัน ถ้าเปิดแสงที่เป็น Warm White เราก็จะดูมันเป็นขาวๆหรือออกฟ้านิดหนึ่งหรือถ้ามันเราเปิดที่มันเป็น
ใช่ ครับ
Warm White มันก็จะออกเป็นดูแบบเหลืองๆอย่างเงี้ยคือตาเราก็จะมองยากหรือเปล่ามันต้องเป็นเครื่องไหมหรือว่าไง
ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตทางเจ้าที่ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นเจ้าที่ Quality Control ด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าที่
ครับ
ท่านเนี่ยต้องถูกผ่านการอบรมจากทาง
ครับ
Mercedes-Benz และบริษัทผลิตภัณฑ์สีนั้นๆครับผมอย่างเข้มงวดเลยใช้คำว่าอย่างเข้มงวดเลยครับก็จะดูออกเรื่องของการผิดเพี้ยนของตัวสีแต่ละเฉดนะครับแต่ละแสงออกครับผมก็จะมีหลักเกณฑ์หลักการในการพิจารณาอยู่
อื ม ครับ อ๋อก็คือฝึกมาแล้วอบรมมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ คือผมไปมองอะคงไม่เหมือนเขา
ยากนิดนึงครับอาจจะยากนิดนึง
ยากนิดหนึ่งยากนิดหนึ่งแต่มองที่นี้ก็คือมันก็คงเป็นระดับของความละเอียดแล้วแหละคือถ้ามองใน การมองปกติ มันก็คงดูยากแหละนะว่าเอ้ยอันนี้มันดูใหม่ดูเก่ากว่า
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะ แต่ใหม่ดูใหม่ดูเก่ากว่ามันก็ ยากอีกเพราะมันเป็นชั้นของแลกเกอร์หรือว่ายังไงฮะที่วันนั้นอธิบาย
ดูเก่าดูใหม่ก็อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสีที่ถูกพ่นมาแล้วอย่างเงี้ยครับก็จะมีความเงางามในเรื่องของตัวสีเกิดขึ้นนะครับในชิ้นส่วนนั้นๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับถ้าเป็นที่ทางศูนย์บริการมาตรฐานเนี่ยส่วนมากเราก็จะดูแลให้คุณลูกค้าโดยการขัดเคลือบเพื่อให้เกิดความใกล้เคียงของตัวเนื้อสีหรือว่าตัวความเงาของตัวสีครับ
ฮะ อืม อ๋อ
ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วครับผม
อืมครับครับครับอ่ะเอาละมาถึงตอนนี้ได้เห็น รายละเอียดในขั้นตอนของการทำงานทั้งส่วนที่เป็นตัวถัง แล้วก็ส่วนที่เป็นงานสีดูเครื่องไม้เครื่องมือ มันครบมากๆแหละแต่ก็เข้าใจแหละอันนี้ตามที่เกริ่นกับคุณผู้ชมทุกท่านไว้ว่า มันเป็นที่นี่เป็นมาตรฐานสูงสุดก็คือเลเวล4นะที่สามารถซ่อมได้ถึงระดับตัวถัง งานที่เป็นงานสีงานทั่วๆไปเนี่ยมันก็ทำได้อยู่แล้วทีนี้เลยอยากถามว่า แล้วถ้าเป็นอู่สีทั่วๆไปอันนี้ถามแบบกลางๆนะครับคุณต้อม ว่า ถ้าเป็นอู่สีทั่วๆไปที่แบบเราเน้นราคาประหยัดเพราะส่วนมากราคามันก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละ ไอ้ขั้นตอนเหล่านี้อะไรมันจะต้องถูกทอนไปบ้างล่ะครับ
ก็พูดกว้างๆอย่างนี้แล้วกันครับคุณหนูก็คืออาจจะมีเรื่องของการลงทุนนะครับในเรื่องของตัว
ฮะ ฮะ
Special Tool ต่างๆนะครับตัวเคมีภัณฑ์ต่างๆที่ทางมาตรฐานแต่ละแบรนด์นั้นกำหนดไว้นะครับ
อื ม อืม อืม
ก็ในส่วนของทางอู่ก็อาจจะไม่มีในจุดนี้นะครับแล้วก็รวมถึงผู้เชี่ยวชาญที่เป็นด้านตัวถังโครงสร้างอลูมิเนียมนะครับ
ครับ ครับ
ทางอู่เองก็อาจจะใช้ประสบการณ์ตรงจากทางช่างเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับซึ่งถ้าอู่สีทั่วๆไปก็มักจะเป็นประสบการณ์จากทางช่างแหละผมว่า
ครับ
ที่เวลาเขาบอกที่นี่ทำเก่งทำเก่งส่วนมากอยู่ที่มือช่างใช่ไหมฮะ
ครับ
ช่างเขาอาจจะมองปั๊บเดียวว่าเอาอันนี้ผสมอันนี้เอาแค่นี้ใช้อุปกรณ์ดึงอะไรธรรมดาก็พอเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะ ถ้าเทียบกับที่มันเป็นมาตรฐานเนี่ยก็อาจจะใช้คนละประเภทหรือคนละแบบ
ใช่ครับ
อืมอุปกรณ์เรานี่เยอะเท่าเยอรมันไหมผมอยากรู้ <laughs> ดูของเยอะมากเลย เออ
จริงๆแล้วเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกนะครับดังนั้นในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็ใช้คำว่าเทียบเท่ามาตรฐานยุโรปเลย
ฮะ ฮะ
นะครับ
เออเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับมีมันกี่ชิ้นฮะเขานับกันอย่างนี้ไหมฮะ
โอ้ถ้าหลักชิ้นนี่ผมคงอธิบายไม่ถูกใช้คำว่าเป็นหลักพันชิ้นเลยครับ
หลักพันชิ้นอ่ะเออมันดูแบบยิบย่อยดูเยอะมากๆเลยอ่ะในการนำมาใช้ในงานที่เกี่ยวกับงานตัวถังและสีเนาะ
ใช่ครับ ครับเพราะว่าต้องมีความครอบคลุมในเรื่องของ
เออ
segment รถด้วยครับผม
อืมอ๋อมันหลาย segment นะไม่ใช่คันเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ ต่างชาตินี่เขาซีเรียสพวกรอยพวกนี้เท่าเราไหมฮะคุณต้อมทำนะ
ถ้าพูดถึงซีเรียส
เออ
พูดถึง culture ตรงๆของคนไทยเราเป็นคนละเอียดครับ
อ่า ใช่ไหม ของเรานี่คือแบบ
เราเป็นคนละเอียด
เนี่ยจอดเนี่ยผมจอดไว้หน้าตึกเนี่ยมีใครมาเปิดโดนมันบุบนิดนึงผมก็จะไปหาวิธีทำให้มันหายบุบละ
ใช่ไหมครับเราก็จะมีความซีเรียสในเรื่องของงานพวกรอยขีดข่วนต่างๆก็ยังมี
ฮะ
culture ความเป็นงาน cosmetic เยอะนะครับในส่วนของทางบ้านเราส่วนทางยุโรปเนี่ยส่วนมากก็จะเน้นเป็นงานตัวถังเลยถ้าไม่บุบไม่ดุ้งไม่ชนเนี่ย
อืม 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 ฮะ
ก็จะไม่ค่อยซีเรียสกับการซ่อมสีเท่าไหร่
อืมก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของการใช้งานปกติที่เขามองเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่ครับประสบการณ์ตรงเลยเนี่ยอย่าง
อืม
พี่ๆที่รู้จักหรือว่าจากทาง Mercedes-Benz เอง
ครับ
สีนะครับขึ้นสูตรเสร็จปุ๊บแทบจะไม่เทียบเลยก็ตรงสเปคเสร็จก็ทำการพ่นเลยแล้วก็ใช้งาน ได้เลยถ้าเป็น culture ในฝั่งของทางยุโรปหรือทางบ้านเขานะ
อ๋อไม่ต้องมาแบบดูแบบละเอียดว่ามันเฉดเฉิดอะไรยังไงขนาดนั้นอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ละเอียดน้อยกว่าเรานิดนึง
อ๋อ <laughs> เออของเราค่อนข้างซีเรียสนะอยากให้รถสวย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับครับอ่ะเอาล่ะยังไงวันนี้ ขอบคุณคุณต้อมชัยวุฒิมากๆที่ Primus นี่ทำเฉพาะ Mercedes-Benz ใช่ไหมฮะ
ก็ในส่วนของการจัดซ่อมเราซ่อมเฉพาะรถยนต์ที่เป็น
ฮะ
Mercedes-Benz ครับทุกรุ่นทุก
อ๋อ
segment ครับผม
ฮะฮะฮะเผื่อดูแล้วอยากจะเอาเข้าไปทำบ้างนะก็ต้องเป็น Mercedes-Benz เท่านั้นนะไปแวะไปกันได้นะครับ อ่ะขอบคุณคุณต้อมนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้มีประโยชน์มากๆแล้วก็ เพื่อว่าหลายๆท่านที่อยากจะเปรียบเทียบพวกงานสีว่าเอ๊ะเราจะซ่อมที่ไหนดีเครื่องไม้เครื่องมือแต่ละที่เป็นยังไงเขาจะได้มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับขอบคุณคุณต้อมนะครับ
ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณยูครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณต้อมชัยวุฒิจิตกูลนะครับเป็นผู้จัดการศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถังของ Primus Autohaus นะครับซึ่ง ผมได้มีโอกาสไปดูงานมาแล้วก็ผมคิดว่าน้อยคนละที่ได้เดินเข้าไปที่หลังบ้านของเขาแล้วก็เห็นอุปกรณ์เหล่านี้ตอนแรกจะเล่าเองแต่ว่าเล่าเองยังไงก็ไม่เหมือนนะฮะเลยถ้า พี่ต้อมชัยวุฒิว่างนะฮะช่วยเชิญมาในรายการวันนี้มาเล่าสู่กันฟังหน่อยก็หวังว่า ในตอนนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านที่ตัดสินใจว่าบางทีเราจะไปทำสีเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์คือเข้าใจนะฮะว่าเรื่องของราคาก็เป็นส่วนสำคัญบางคนมีราคาเป็นที่ตั้งไม่ผิดนะ ฮะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ราคาก็เป็นที่ตั้งเหมือนกันนะฮะแต่ราคาแพงทุกทีเวลาทำออกมาไม่รู้ทำไม <laughs> นะฮะราคาเป็นที่ตั้งได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วถูกแพงไม่มีหรอกนะมีแต่คุ้มค่าไหมถ้าเรา ใช้ มาตรฐานที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับราคามันก็จะตามมาแต่ว่าเราก็ต้องดูว่า ถ้าราคามันสูงแล้วก็ไปดูแล้วนะว่า เราได้อะไรมามาตรฐานเป็นยังไงผมว่า ท่านที่มีกำลังทรัพย์ก็จ่ายไหวแหละนะครับในอีกทางนึงถ้าท่านที่ไม่เป็นไรของเราถูกและดีแต่มีอุปกรณ์ในระดับนี้ผมว่าก็น่าสนใจนะครับไปดูเห็น อะไรอะกาวเชื่อมตัวถังนะหลอดนิดเดียว 20,000 อย่างเงี้ยนะตัวเช็คเฉดสี ตรงเช็คเฉดสีนี่ก็เจ๋งนะคือ ตัวเครื่องเขาจะคำนวณสูตรมาให้เสร็จสรรพแล้วว่าใส่อะไรกี่กรัมกี่กรัมอะไรก็ค่อนข้างแม่นแล้วก็เป๊ะดีนะครับก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะฮะที่ได้ดูหลังบ้านนะครับเดี๋ยวใครดูไม่ทันในตอนนี้นะฮะเราก็จะมีคลิปขึ้นให้ในช่วงเย็นเช่นเดิมนะครับวันนี้หมดเวลาในเบรกแรกเดี๋ยวพักกันตรงนี้ก่อนสักครู่นึงครับ
อุปสรรคที่ยากมีไว้เพื่อท้าทายความแกร่ง ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถ